สวัสดีครับสมาชิกวันนี้ครับผมได้มาเยี่ยมแปลงอีกหนึ่งแปลงที่เกิดขึ้นจากปากของอาจารย์เกษมดีกว่านะครับปากของอาจารย์เกษมวันนี้เนี่ยแกจะให้เราได้ด้วยอะไรนะครับเขาบอกว่าวันนี้เจออีกแปลงหนึ่งของบังนะครับ ว่ามาใช้กับไอ้แปลงถั่วฝักยาว นะครับ อาการช่วงแรกนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนี้ก่อนนะครับฟังครับชื่อช่วยบอกกับสมาชิก
ชื่อฮาร์ดี้ครับฮาร์ดี้
ฮาดี้นะฮะ
ครับผม
ฮาดี้นี่ตรงนี้เป็น ตำบลอะไรฮะเนี่ย
ตำบลควนสตอ
ตำบลควนสตออำเภอ
ครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล
ควนโดนจังหวัดสตูลนะครับเดิมแต่แรกเลยเนี่ยไม่ได้รู้จักเลยคู่ขวัญวันอะไรอันนี้นะ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักคืออาจารย์ปลูกไปก่อนแล้วล่วงหน้าเสร็จแล้วไปเจอปัญหาใบเหลืองแล้วก็ใบหยิก
แล้ว
แต่หลังจากนั้นได้พบกับอาจารย์
อาจารย์เกษมครับ
แนะนำแล้วก็เอามาฉีดพ่นให้ดู
ครับ
ก็ได้รับ การเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงจากการเห็นด้วยตาเองเลยว่ามันสามารถ
ความรู้สึก ว่า เข้าไปแปลง
ทำให้เขียวขึ้นภายในระยะเวลาสั้นๆมากเลย
สั้นๆมากเลย
ใช่2 วัน 3 วันแค่นั้นเอง
โดยปกติแล้วบางจะปลูกพวกแตงพวกตระกูลแตงนี่มาเป็นระยะเวลาสัก
ผมปลูกอยู่เรื่อยๆสลับ ปรับเปลี่ยนกันไป
สลับปรับเปลี่ยนกันไปแตงกวาบ้างแต่ไอแตง
ใช่ แต่ที่จะประสบมากก็คือเรื่องปัญหาเรื่องโรค
ครับ
ไม่ว่าโรคใบเหลืองโรคใบหยิกโรคราน้ำค้าง
ครับ ครับ
แต่เหมือนวันที่มาฉีดพ่นวันนั้นอ่ะมันกำลังจะเป็นโรคอยู่คือโรคราน้ำค้างกับโรคใบเหลืองก็ใบหยิกด้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่ พอหลังจากฉีด มันสามารถที่จะทำให้หายไปได้แค่ระยะเวลาสั้นๆครั้งเดียว
กี่รอบครับฉีดไป ครั้งเดียว
ครั้งเดียวจริงๆ
ครั้งเดียวเดี๋ยวน้องช่วยแผนไปดูตามแปลงนะฮะว่าเดี๋ยว
ครั้งถัดไปก็วันที่2
อันนี้น้ำท่วมไปแล้วนะน้ำท่วมไปครั้งนึง
น้ำท่วมด้วยในครั้งหนึ่งเลยฮะ
ใช่
ครับ
น้ำท่วมเมล็ดมันหลุดแล้วก็ลอยไปตามน้ำแล้วก็ต้อง
ครับ
มาลงเสริมใหม่
ส่งเสริมใหม่นะครับ
ใช่
สภาพที่เราเห็นก็คือมีการเดินยอดต่อยอดนะครับเร็วนะครับนี่ฮะคือการย้อนช่อนยอดใหม่นะฮะจะเร็วมากและทิ้งช่วงห่างผมบอกได้เลยว่าถ้าฉีดพ่นหลังจากนี้อีกฮะแล้วมีใส่กินอัพอีกเนี่ยบางจะเอาขึ้นจับมือไม่ทัน
ใช่
ระยะในการเติบโตเขาบอกแล้วว่าเราจะน้ำหน้าเขาประมาณ 4-5 วัน นะครับการใช้ผลิตภัณฑ์เราจะมีก็คือคู่ขวัญ
หลังจากใช้ใบเขียวปุ๊บเลย
นะครับ เนี่ยใบจะเขียวมาก
อันนี้ ต้องซ่อม
ใส่ กรีนอัพ
เลือกซ่อมมาแล้วเพราะครั้งก่อน
ครับ
น้ำพาไปครั้งนึงแล้วหลังจากนั้นก็ซ่อมแล้วก็โตไม่ทันเพื่อน
ครับ
หลังจากใส่กรีนอัพไปก็รู้สึกว่าใบมันจะเขียวขึ้นจากครั้งก่อนใบมันเป็นสีเหลืองๆ
ต้นนี้จะมีกรีนอัพอยู่ข้างล่างต้นนู้นก็มีกรีนอัพอยู่
ขออาจารย์เอากินอัพมาให้ลองดูแล้วใช่ไหมครับ
กรีนอัพ ลอง
ลองดู
ถ้าลองนี่กินอัพผมบอกเลยยิ่งเร็วอย่าเลยนะฮะกินอัพนี่จะเร็วมาก นะครับโอเคั
ฟ งดูช่วงตรงนี้นะ
ครับ
ช่วงนี้กับช่วงเดิมเนี่ย อันนี้มันจะเริ่มยาวแล้วมันจะ
ดูมันถอด เขาเรียกว่าถอดยอดนะครับถอดยอดมันได้ไกลมากๆแล้วก็เดินเร็ว
นั่นนะโดยนี้
นะครับ
ตัวนี้จะเห็นชัดเลยเนี่ยช่วงนี้มันจะยาวมากเลย
มันเริ่มแตกยาวมา
ช่วงระยะในการดูถอดนะฮะ
เนี่ย
นี่ จากนี่ถึงนี่เลยแหม่มดู
มันไม่สั้นๆเหมือนเก่า
อาจารย์ชี้ช่วงระยะอาจารย์ชี้หน่อยที่
ในช่วงนี้เนี่ย
นี่ยอดขึ้นบน
มัน
นะครับ
จะยาวกว่าช่วง
นับจากวันฉีดพ่นไปได้กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณสัก
อาทิตย์
5 วันได้ไหม
5 วัน
วันที่สองครบ7 วัน
ใช่
ก็จะมาอีกรอบหนึ่ง
นะครับ อ๋อวันที่โทรหากับผมวันนั้นหรือเปล่า
3วัน 4 วันเองนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
3-4 วัน
นะครับ ใบสังเกตให้สังเกตใบจะกว้างแล้วก็หนาใบจะหนากว่าเดิมนะครับให้เก็บดีแล้วก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆว่าหลังจากที่เราเคยเก็บเกี่ยวเนี่ยกี่วันได้เก็บเกี่ยวนับวันให้ผมด้วย
ใช่ ใช่ ได้
นับวันให้ผมด้วยว่าใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้มาเนี่ยวันที่เคยกำหนดวันนั้นสมมุติว่า วันที่18เนี่ยมันต่อยอดมันออกดอกออกช่ออะไรใช่ไหมหลังจากนั้นไปเป็นที่22 23เราอาจจะเร็วกว่าเขาประมาณ 3-4 วัน นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับที่ลงแปลงมา
คือใช้สินค้าตัวนี้รู้สึกว่ามันดีกว่าท้องตลาดตรงที่ว่าเราซื้อเสร็จแล้วมีคนตามมาดูแลด้วยไง
ครับ <laughs> ครับ
เราประสบปัญหาเรามีคนที่ปรึกษา
มีคนนี้ให้ปรึกษานะครับปรึกษา
ใช่แต่ว่าถ้าซื้อที่ร้านเราต้องวิ่งไปหาแล้วก็มัน ไม่ค่อยจะได้รับความสนใจจากร้านเท่าไหร่เพราะเขาซื้อแล้วก็ขายอย่างเดียว
สนใจไม่ว่า ความรับผิดชอบเขาไม่มีนะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ของเราเนี่ยลงมาถึงที่เรามีความรับผิดชอบเราบอกว่าถ้าคุณใช้ไม่ได้ผลไม่ชอบเอาคืนกลับมา
นี่แหละคือการบริหารการขายใช่
เนี่ยนี่คือการการันตีสินค้าของบริษัทออร์แกนไลท์เราพยายามให้เกษตรกรได้สินค้าที่ดีที่สุด นะครับได้ความพอใจมากที่สุด เราบอกเราประกันเรื่องของความพอใจสินค้าลงไปถึงมือแล้วโอ้โหใช้ไม่ได้ผลไม่อยากมันรู้สึกความไม่ได้ผลของเราก็คือว่าพืชไม่เห็นอย่างที่คุณคุยโตไม่อย่างที่คุณคุยป้องกันโรคไม่ได้อย่างที่คุณคุยเอากลับไปเถอะ อย่างเงี้ยเรายินดีรับกลับครับยินดีรับคืนบังเราทำด้วยใจว่าเราทำด้วยใจ เราไม่ได้ทำด้วยน้ำเงินกันเราทำด้วยใจใจมาสินค้ามาตังมันตามมาเองไม่ใช่มันจะเอาวันพรุ่งนี้มารืนยางยัง7 ปียังรอได้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่มันไม่ถึงเดือนเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์แล้วนะครับ
เนี่ยวันก่อนมันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ทั้งหมดอ่ะ
เนี่ยมันจะเหลืองเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ย แต่หลังจากใช้เมื่อวันก่อนเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะ
เป็นแบบโอ้เป็นแบบนี้เหลืองอย่างนี้หมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย นะครับ
แต่หลังจากใช้เป็นแบบเนี้ย มันมีคงตกค้างอยู่บ้างแต่รู้สึกว่ามีไม่ถึงไม่ถึง
คือหลายสาเหตุนะฮะว่า ความไม่เขียวเข้มก็คือเรื่องของแสงความที่สองก็คือธาตุอาหารเข้าการดูดกินไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเรื่องของใบความเขียวเข้มเนี่ยมันเรื่องของแสงหนึ่งตัวทำตัวแปรเลยแล้วดูเนี่ยสภาพก็คือจะต้องมีต้นไม้ใหญ่ที่บังแสงแดด
เนี่ยยอดข้างก่อนเป็นแบบนี้แต่หลังจากใช้นี่แหละมันย่านเดียวกัน
นะครับ โอเคครับ
หลังจากนั้นเขียวเข้มไปเลย
ครับดังนั้นครับเดี๋ยวฝากนะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพียงแค่5 วันเองฮะที่หลังเอามาฉีดนะครับบางแกประทับใจอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งคุยเรื่อง
เนี่ย หลังจากนี้ไปคิดว่าจะลงแปลงใหญ่แล้วก็ เอาอาจารย์ไปนั่งคุย
นะ หลังจากนี้ไปนะครับผมคิดว่าเราจะมาทำการบันทึกภาพหลังต่อไปจากนี้ไปอีกประมาณอีกสัก น่าจะไม่เกินเดือนหนึ่ง นะครับน่าจะไม่เกินถ้าผมยังกลับมาทันนะครับแล้วผมจะมาเก็บภาพต่อ
ได้ครับ
จากแปลงนี้นะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะวันนี้ผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของที่ เล็กๆน้อยๆซอกหัวใจของแบงค์วันนี้นะครับเพื่อเราจะได้เอาสินค้าของเราเนี่ยให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรใช้กันอย่างถูกวิธี
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ มาก ครับผม
นะครับและใช้อย่างได้ผลมันจะลดต้นทุนหรือจะเพิ่มผลผลิตมันอยู่ที่วันเก็บวันขายมันจะบอกมันว่าใช้ได้ ถูกต้องหรือไม่แล้วก็ได้ผลผลิตตามต้องการหรือไม่วันนั้นจะเป็นคำตอบนะครับวันนี้ผมนะครับอาจารย์เกษมแล้วก็บังนะครับแล้วก็ผมน้องแหม่มขอหยุดแต่เพียงบันทึกแต่เพียงแค่นี้นะครับม้วนหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากๆครับ